ตามประเพณี
ครับบั้งไฟ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บ้านน้ำอ้อม
ของเฮานะครับนี่
หมู่หนึ่งกับหมู่สิบสองครับ
กะ บ่มีหยังจ่ายท่านนายกพบปะกับพี่น้องก่อนนะครับช่วงนี้ครับผมเชิญครับ
ไฟขนาดท่อสอง
ครับขอบคุณครับ ระวัง ตั้งรอจุดเนาะนะครับก็ขอบคุณ
กำลังขึ้นฐานครับ เสวนา
ครับเสียงขาดหายไปเมื่อกี้
ฮัลโหลครับอ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตสอบ
บุญบั้งไฟ ในลักษณะแบบนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นซื่อ ของตำบลยางโยภาบุญบั้งไฟ ผมมองว่าเป็นบุญที่ม่วนที่
ครับเริ่ม
ร่วมงานบุญบั้งไฟมื้อนี้นะครับให้มันหมานเด้อนะครับเสี้ยนย่างกะหมานเสี้ยนไล่กะหมานเงินสิอยู่น้ำไผ่ล่ะ
แยกย้ายแล้วครับ ไกล่เกลี่ยกันแล้วเริ่มแยกย้าย
<laughs> ให้มันเจ้ากัน <laughs> เนาะอ่าให้มันมวนขอบคุณคณะผู้นำเฮาอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ยังอีกกลุ่มหนึ่ง เคลียร์เงินบ่ทันลงตัว
ย่างโยภาพนะครับท่านนายกถาวันทองย่อยถือว่าเป็นนายก ใหม่ นะไม่เอาไหนที ไม่ตัวผมเพิ่นมาได้มีเมียเนาะยังใหม่อยู่ <laughs> เปิดซิ่งนะครับ
ครับผมในโอกาสนี้นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับพี่น้องชาวน้ำอ้อม กระผมให้ขออนุญาตเชิญท่านนายกถาวรทองย่อยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยาง
ครับผม ขออนุญาตนับถอยหลังเด้อนะครับให้เจ้าของค่ายบังไฟขึ้นสูงสูง ผ่านทุกราคาเด้อ สาม สองหนึ่งไป
อ้าว
สงสัยสิ
ครับเดี๋ยวให้ท่านนายกเป็นคนปล่อยบั้งไฟบั้งนี้สำหรับส
สอง หนึ่งไป
ที่นี่เลยสวีทฟาร์ม คือบอกเขาอึงไข่เนาะ สวีทฟาร์มบ่ได้เขาอึงไข่เด้อ
ฝนบ่ตกครับว่างานนี่ตกตั้งเมื่อคืน
ใครแต่แต่เขียนนิโม
โอ้ยมาเหลือใจแท้
อ่าก็ยาวในถึงบอสวีทฟาร์มอายุแล้วครับ
โยกเรียบร้อยครับ
บ่ใช่ปัญหา
ฟาร์มเบอร์เปียบ ว่างหางเรียบร้อย สวีทฟาร์มหางดี
ทางดีครับ กล่องสั้นมากๆครับตอนนี้
ขอบคุณท่านนายกนะครับนำโชคนำใจให้กับทีมงานสมิงฟาร์ม เอฟซีทั้งสูงนะครับเอฟซีทั้งสูงสองร้อยเก้าสิบผ่านไป หาวิได้วะ ก็ถึงหาวิ โอ้ได้หาวินะครับ ตามลงมา สามร้อยห้าคะแนน คลายล็อกแล้ว
หกสิบแปดสิบ คุ้มบัวหลวง
จากเลขล็อกหกสิบห้าเจ็ดสิบ หกสิบแปดสิบ สิมานบ่นอ สิให้พี่น้องมันแนพร้อมขอให้ทีมงานคุมบัวหลวง เลขกำกับหกสิบแปดสิบจงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไป คุมบัวหลวง ตีเส้นขีดเส้นขึ้นเลย แค่ออกผิดจังหวะน้อยๆข้อดิ้นข้อดึงข้อเดิน ลากระบบข้อ ลากระบบเล่า ลากเล่าหัวเชิดน้อยๆยังพอเปิดยังพอเบียด เชิดขึ้นนะครับหัวสู่ข้อโจ หัวเชิด เปิดพอเปิด เปิดแบบตั้งๆยังพอเปิด เปิดทำแม่ เปิดทำแม่ ยังพอเปิด ว่า เอาแล้วแต่เธอสั่ง
ชนะ
โอ้ยขนาดเรียนกับชาวได้ ผมบัวหลวงนะครับ สองร้อยหกสิบห้าคะแนนกับเจ็ดสิบเม็ดเดียว
กอเจริญ
สองเจ็ดศูนย์กอเจริญ พร้อม ขอให้ทีมงานกอเจริญเลขกำกับสองเจ็ดศูนย์จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปจ้ะแม่ ไป แก้ไขต่อครับต่อครับปล่อยต่อ เดียวพร้อม ขอทีมงานจงโชคดีครับสามสองหนึ่งไป อ่าต่อสองจะค่อยเข่า ก็เจริญ บางนี่พ่อได้เข่าชิงอึงเด้อ ราคาหน้าฐานสองร้อยเจ็ดสิบเมตรเดียว
ชิงแต่หมูนะ
ชิงหมูกรรมการ ที่ศูนย์อำนวยการหมูกับงามงามหมู
หมูกับหมูเถอะครับ
โอ้
ขอให้สู่พ่อโจ้ดีมากๆ
พ่อ ครับผม
เริ่มเบียด
มาอีกแล้วสองบังนะครับสำหรับซิงซิงอึง ก็เจริญหัวไฟเปิดเรียบร้อย ยังเผายังลา หกสิบผ่านแล้ว เบียดนะครับเบิร์กันเด้อ เจ็ด แปด เก้า สิบเจ็ดสิบผ่านไป นี่กำลังแปดสิบคะแนน คุยกันเบากัน
ขอขออนุญาตครับ
เรียนเชิญครับ
อ่า บ้านพลฐานนะครับเป็นของคุ้มบ่อทอง ร่วมสนับสนุน อ่ามีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหมู่สามหมู่หกหมู่หนึ่งนะครับ
โอเคครับ ต่อไปจะทำการปล่อยหนองสองห้อง
ผู้ใหญ่บ้านหนองสองห้อง ได้กำกับบ่มีครับ
หนองสองห้องพร้อม ขอให้ผู้ใหญ่บ้านหนองสองห้องพี่น้องบ้านหนองสองห้องและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ช่วยสูง ทุกท่านจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปได้ครับ จังหวะแรกผ่าน หนองสองห้อง สิเป็นหนองสี่ห้องบ่ ยังดูยังหลายยังบ่เบียด เบียดกับไปเบียดหลังนี่ หนองสองห้องเบียดเป็นที่เรียบร้อย ทำไมตัวใหญ่แท้ เลขยังหนองสองห้อง